การขับเคลื่อนเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจที่สำคัญ ทั้งในภาคของการส่งออก โดยเฉพาะสินค้าเกษตรและอาหาร และก็ภาคบริการ โดยเฉพาะการท่องเที่ยวค่ะ ในขณะเดียวกันต้องใช้โอกาสนี้ในการสตาร์ทเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจใหม่ ผ่านการดึงดูดการลงทุนใน supply chain ของทุกขั้วในอุตสาหกรรมเป้าหมาย และอุตสาหกรรมแห่งอนาคตค่ะ เช่นเซมิคอนดักเตอร์ แบตเตอรี่รถไฟฟ้า ยานยนต์แห่งอนาคต อิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ดิจิทัล และเศรษฐกิจสร้างสรรค์ AI เคมีชีวภาพ ตลอดจนเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้มีความกินดีอยู่ดี มีรายได้ที่มั่นคงค่ะ นอกจากนี้เพื่อเป็นการวางรากฐานที่มั่นคงสำหรับอนาคต รัฐบาลยังให้ความสำคัญกับโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่สำคัญ ทางด้านกายภาพโดยต่อยอดจุดเด่นด้านที่ตั้งในจุดยุทธศาสตร์ของไทย ผ่านการส่งเสริมความเชื่อมโยง ทั้งทางบกทางเรือและอากาศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการ Land Bridge การปรับปรุงด้านกฎระเบียบเพื่ออำนวยความสะดวกในการประกอบธุรกิจ และการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ และส่งเสริมการยกระดับทักษะที่จำเป็นสำหรับอนาคตด้วยค่ะ ดิฉันขอให้ทุกท่านใช้โอกาสนี้ค่ะ ร่วมกันระดมสมองเพื่อกำหนดแนวทาง และกลยุทธ์ในการขับเคลื่อนการต่างประเทศของไทย ตามแนวนโยบายรัฐบาลในบริบทโลก ทั้งในด้านของภูมิรัฐศาสตร์ และภูมิเศรษฐศาสตร์ ที่กำลังแปรผันอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประเทศไทยยังคงเป็น relevant player ในประชาคมโลก และสามารถนำมาซึ่งผลประโยชน์ต่อประเทศชาติ และพี่น้องประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพและทันท่วงทีค่ะ ดิฉันจึงขอมอบโจทย์ให้ที่ประชุมร่วมกันระดมสมอง และก็นำเสนอข้อเสนอเชิงนโยบาย ว่ามองไปข้างหน้า ไทยควรเดินเกมรุกจับมือกับแต่ละภูมิภาคในประเด็นใดบ้าง และอย่างไรเพื่อที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย เสริมสร้างจุดแข็งของไทย ผ่านซอฟต์พาวเวอร์กระตุ้นการค้าการลงทุน ส่งเสริมการท่องเที่ยว และยกระดับบทบาทของไทยในภูมิภาค และเวทีโลก ทั้งในระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาวค่ะ ดิฉันหวังว่าทุกท่านจะหารือกันอย่างเต็มที่ในช่วง 3 วันข้างหน้านี้ และรอฟังผลรายงานนะคะ หรือว่าผลของการหารือในวันศุกร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ